สวัสดีค่ะ วันนี้หมอน้องจะมา ทำนายนะคะ ความคิดและความรู้สึกของเขาอ่ะเราลองมาอัปเดตดูซิว่าคนคนนี้นะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับเราในตอนนี้นะอ่ะเป็นพลังงาน random นะคะ ที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครนะคะ ถ้าเกิดคุณบังเอิญผ่านเข้ามาดูไม่แน่อาจเป็น energy ของคุณก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะ ไพ่หกดาบขึ้นมาแล้วอ่ะ ไพ่เก้าถ้วยอืม ไพ่ห้าเหรียญความรู้สึกของเขาเหรอ ไพ่อัศวินถือเหรียญคนคนนี้ค่อนข้างที่จะดูมันมันหน้ามันโหนกนิดนึงเนาะเออนะคะ อืมเขาอาจจะมีการเหมือน move on จากความสัมพันธ์จากคุณไปแล้วแล้วเขาก็รู้สึกอืม เขารู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันดูท้อแท้มันดูไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยแบบนี้นะคะอ่ะหรือมีการเทการทิ้งอะไรกันหรือเปล่าเขาเองก็รู้สึกเหมือนกับ โดนคุณทิ้งหรือว่าเขาทิ้งคุณก็ได้นะคะอ่าแต่หมอน้องมองว่าเก้าถ้วยมันขึ้นมาเขาคนเนี้ยอืม หยิ่งยโสนิดนึงนะเจ้าชู้แล้วก็อาจจะยังไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่ที่คุณหรอกเขาเจ้าชู้มากนะคะอ่าฮะไพ่หนึ่งดาบอาจจะพยายามที่จะตัดใจจากคุณอะไรแบบนี้ไปแล้วก็ได้แต่ว่าคุณก็ยังมาวนเวียนหลอกหลอนอยู่ใน ความรู้สึกของเขานะคะเด็กถือถ้วยอ่ะคนคนนี้อาจจะถ้าอายุน้อยกว่าคุณก็คือเขาก็ อืมดูมีความรักให้กับคุณนั่นแหละนะคะมีความรักให้กับคุณ อ่าแล้วก็อยากจะขอโทษกับในสิ่งที่เขาไม่เคยที่จะเติมเต็มให้กับคุณนั่นแหละนะคะเออหรือเขากระทำอะไรบางอย่างกับคุณนะคะที่มันส่อถึงความไม่จริงใจเนาะไพ่สิบดาบอืมเขาเองก็เขาคุณนะมันมีการเจ็บแต่จบไปหรือเปล่านะคะแล้วก็เขาเองก็รู้สึกเจ็บเนาะไพ่สามไม้เท้ากับสองไม้เท้าขึ้นมาเลยพร้อมกันนะคะบ่งบอกว่าคนคนนี้ก็คิดถึงคุณนะหรือยังมีการมาส่องส่องคุณอยู่นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้อืม อัศวินถือดาบแล้วก็ The Moon เขารู้สึกว่าในบางที การกระทำอะไรบางอย่างของเขาหรือคำพูดอะไรบางอย่างของเขามันได้ เอ่อเขาเขาได้พูดไปแล้วนะเออมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วแล้วก็เขาก็เสียใจนะคะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนั่นแหละเนาะไพ่เด็กดาบเขายังมีการมาส่องดูคุณอยู่นะคะ อืมส่องหนักมากเจ็ดดาบเนาะ เอ่อเขารู้สึกเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรือทำอะไรที่มันลับหลังคุณนะคะหรือมีการแว้งกัดอะไรคุณเห็นไหมอ่าไพ่เจ็ดดาบอันนี้มันจะเป็นไพ่เหมือนมีสุนัขเข้ามากัดคนคนนี้อ่าเหมือนเหมือนเขาเคยแว้งกัดคุณหรือไม่เขาก็อาจจะเขาไม่ใช่สุนัขเนาะ <laughs> แต่ว่าหมอน้องมองว่าเขาเหมือนเคยทำอะไรที่มันเหมือนเป็นการหักหลังคุณนั่นแหละเนาะอ่าไพ่พระก็เริ่มมาคิดได้นะคะเริ่มมาคิดได้หรือเริ่มมารู้สึกผิดอะไรประมาณนี้ไพ่สองเหรียญอืม อยากที่จะวนกลับเข้ามา เพราะว่าเขาเห็นไหมไพ่หกถ้วยขึ้นมา เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ เออ คิดถึงความหลังที่ยังมีคุณอยู่นะ อืม ไพ่ห้าถ้วยแน่นอน คนคนนี้โคตรจะเสียดายคุณเลยนะคะ อ่า โคตระเสียดายนะ อืม เสียดายอาลัยอาวรณ์ในตัวของคุณนะ ซึ่งมันอาจจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้วก็ได้นะคะ แล้วเขาเองก็มาส่องส่องดูว่าสถานการณ์ของคุณเป็นไง ไพ่เดอะสตาร์ อืม เขายังมีความหวังนะ ยังมีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมาเริ่มต้นใหม่ได้อะไรได้ประมาณนี้เนาะ ไพ่ Magician ให้หนึ่งถ้วย อ่า เขาเหมือนเราไม่แน่ใจนะว่าคนคนนี้เขาอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือเล่ห์กลอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือเปล่านะคะ เออ เขามาส่องคุณแล้วก็เขาก็อาจจะมีการ take action อะไรในในบางในบางท่านก็ได้นะอ่ะแต่คนคนนี้บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ปากหวานนะคะ เออ ปากหวานแล้วก็ดูเป็นคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอะไรประมาณนี้ด้วย เขาก็อาจจะมีวิธีอะไรบางอย่างที่จะมาชนะใจคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในความคิดและความรู้สึกของเขานะ แต่หมอน้องก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะ take action หรือไม่ take action นะคะ โอเค ตามนี้เลยเนาะ ราศีกุมเด่นนะคะ อืม ราศีพฤษภเด่น ราศีพฤษภเด่นนะ กุมเมถุนตุลนะคะ มีนกรกฎพิจิก ราศีมีนเด่นนะ แล้วก็พฤษภกันมังกร อ่า คนคนนี้เป็นคนที่มันนามันโหนกนิดนึงนะคะ เพราะเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสวยความหล่อของตัวเองนิดนึงนะ อ่า ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว อืม ตอนที่ความสัมพันธ์นี้มัน มันเหมือนมีการแบบเทกันไปอ่ะ เขาเองก็สูญเสียความมั่นใจในตัวเองอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ โอเคนะคะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเนาะ แต่เขาทำเป็นเก๊กเก๊กไปอย่างนั้นเองแหละ อืม ทำเป็นฟอร์มไปอย่างนั้นเองนะ ใครที่อยากรู้ดวงส่วนตัวกับหมอน้องเลื่อนขวาเลยด้านบนนะคะ ช่องทางการติดต่อตรงนั้นเป็นบ้านเขียวนะ ฝากกดติดตามกด save กดแชร์ให้หมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้หมอน้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ